วันนี้เตรียมตัวจะเดินทางค่ะ ไปทำธุระก็เลยแวะเข้ามา รดน้ำต้นไม้สักหน่อยนะคะ ก็มาชมต้นไม้ มาชมกล้วยไม้ก่อนจะเดินทางนะคะ วันนี้จะไปหลายที่นะคะ จะออกต่างจังหวัดนะคะ นะ ก็เอากล้วยไม้งามๆนะคะ ก็อย่างนี้แหละนะคะ ชีวิตแม่ใหญ่แอ๊กอยู่ในบ้านสวนนะคะ วันๆหนึ่งพยายามจัดพื้นที่ให้สวยงามให้น่าอยู่นะคะ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ย จะเกาะติดตามไปด้วยก้นกล้วยไม้แล้วก็ ต้นพืชอย่างอื่นนะคะ เอาไว้ ให้เป็นธรรมชาตินะคะ น่าดูน่ามอง น่าชื่นชมร่มรื่นดีนะคะ ใครแวะผ่านไปผ่านมามาเที่ยวก็มุมตรงนี้ก็จะเป็นที่รับแขกนะคะ มานั่งชมนะคะ นี่ก็จะมีม้าหินอ่อนอยู่นะคะ ก็จะมีเตียงมีแคร่มีเสื่อสาดไว้ปูรองรับเรียบร้อยนะคะ ใครอยากกินส้มตำได้บรรยากาศดีๆก็ตรงนี้แหละนะคะ มีเตียงมีแคร่ให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ ช่วงนี้ ดอกกล้วยไม้กำลังจะออกดอกบานเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเอื้องผึ้งนะคะ หลายๆคนถามมาว่า จากที่ลงคลิปไปแล้วก็ถามมาว่าดูแลกล้วยไม้อย่างไรทำไมมันสวยจังนะคะ โดยเฉพาะการรดน้ำเนี่ยให้น้ำมากไหม ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าการรดน้ำกล้วยไม้ของแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยก็ไม่ได้ รดน้ำอะไรมากมายนะคะ ก็ปลูกไว้แล้วก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ นานๆทีก็มารดน้ำครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นว่ากล้วยไม้มันเหี่ยวยังไงก็ คือมันเฉานะคะ มันไม่สดชื่นเนี้ยก็จะแวะเวียนมารดน้ำส่วนส่วนมากก็จะมายืนดูมากกว่านะคะ อันนี้เป็นบริเวณมุมบ้านนะคะ บ้านสวนนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปดูว่ารดน้ำยังไงถึงจะสวยงามได้นะคะ ช่วงของกล้วยไม้ออกดอกจะต้องรดน้ำยังไงอย่างไร แล้วก็ช่วงที่กล้วยไม้ไม่ได้ออกดอกจะรดน้ำยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะกะละมังของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ นี่กะละมัง แล้วก็มาเอาน้ำใส่กะละมังเลยนะคะ ให้เต็มกะละมังเลยค่ะ น้ำที่ใช้บางครั้งแม่ใหญ่แอ๊กก็จะใช้อ่า ผสมกับน้ำที่แช่ปุ๋ย ของปุ๋ยคอกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ เอามาใส่กะละมัง แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมมาก็เลยจะเอาน้ำเปล่ามาลดให้ดูเลยนะคะ ถ้าเป็นกระถางไหนที่ยังไม่ได้ออกดอกก็จะใช้สายยางฉีดไปตามลำต้นไม้เลยนะคะ หรือฉีดตรงไปบริเวณกระถางก็ได้นะคะ อันนี้ เวลาว่างๆนานๆทีก็มาลดครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์ละครั้งวันหยุดอย่างเงี้ย วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ พ่อบ้านก็ชอบมุมนี้นะคะ ก็จะมาลดมาดูแล ถ้ากระถางไหนที่มันยังไม่ออกดอกก็จะใช้แบบจุ่มออกไปเลยนะคะ ถ้าเป็นกล้วยไม้ที่ยังไม่ออกดอกก็สามารถใช้น้ำเปล่าๆสายยางฉีดพ่นได้เลยนะคะ ฉีดพ่นได้เลย นี่ถ้ายังไม่ได้ออกดอก ลดให้เปียกชุ่มเลยนะคะ สัปดาห์ละครั้งแค่นั้นเองค่ะ ใช้สายยางเลย ถ้าไม่มีสายยางก็บัวอย่างอื่นตักรดก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธี เอ่อ เอาน้ำใส่กะละมัง แล้วก็ เอาลงไปแช่ไว้ รดแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ นี่ก็เอาขึ้นจากน้ำไปแขวนไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูกล้วยไม้รากกล้วยไม้นะคะ ถ้า เรารดน้ำแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้มันชุ่มชื้นนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ รากกล้วยไม้เดี๋ยวเขาก็จะ เลื้อยไปเกาะ ตาม กิ่งไม้เองนะคะ ไม่ต้องไปกังวลนะ เห็นไหมคะ อันนี้ รากสีเขียวเลยนะคะ ทั้งที่อยู่ห่างไกลมากนะคะ จากกิ่งไม้ก็สามารถที่จะ ลากนี่ยืดไปเกาะกับ กิ่งไม้ได้นะคะ เนี่ยเขียวๆยาวๆเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวตามไปดูว่ายอดอยู่ตรงไหน นะคะ อ่า นี่ไง ยอดอยู่ข้างล่างไกลมากเลยนะคะ เนี่ยไกลมากเลย รากก็จะ ยืดยืดไป ไปหาต้นไม้นะคะ สังเกตดูปลายรากกล้วยไม้นะคะยังจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ น้ำตาลแดงเขียวๆ เนี่ย ปลายนี่บ่งบอกถึงความสดชื่นของ ราก กล้วยไม้นะคะ มาดูที่กระถางนะคะ รากนี้กิ่งนี้ของกล้วยไม้เนี่ย อันนี้มัน พร้อมที่จะตัดออกไปขยายพันธุ์ต่อได้แล้วนะคะ เข้ามาออกยอดตรง ตรงปลาย ตรงปลายยอดของ กล้วยไม้ กิ่งนี้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวว่างๆแม่ใหญ่แอ๊กก็จะ มาตัดไป ขยายพันธุ์ต่อนะคะ เวลารดกล้วยไม้ออกดอกนี่สำคัญนะคะ เน้นย้ำมากเลยนะคะ พยายามอย่าให้โดนดอก แม่ใหญ่แอ๊กจะใช้ มือ ตักรดเองเลยค่ะ เนี่ย รดเลยค่ะ พยายามอย่าให้โดนดอกนะคะ จะไม่เอาลงไปแช่จุ่มน้ำในกะละมังนะคะ อันเนี้ย จะราดตรงบริเวณข้างบนเลยนะคะ จะไม่ให้โดนดอกนะคะ ถ้าโดนก็ให้โดนน้อยที่สุดนะคะ ถ้าโดนนะคะ ก็จะลด เนี่ยราดลงไปเลยนะคะ ให้โดนดอกน้อยที่สุด ทำไมถึงให้โดนดอกดอกน้อยที่สุด เพราะว่า ถ้าโดนดอกแล้ว ดอกกล้วยไม้จะช้ำนะคะ หรือเหี่ยวเฉาเร็วนะคะ ถ้าโดนน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเวลากล้วยไม้ออกดอกแม่ใหญ่แอ๊กจะระมัดระวังเรื่องของการรดน้ำมากนะคะ ก็จะไม่ให้ น้ำไปโดนดอกนะคะ เพื่อที่จะได้ถนอมกล้วยไม้ให้กล้วยไม้บานนานๆได้ชื่นชมนะคะ เห็นไหมคะ สวยระยะเลย อันนี้เขาเรียกว่าเอื้องผึ้งนะคะ เป็นเอื้องผึ้งขนาดเล็ก นี่เอื้องผึ้งใหญ่ยังไม่ได้ออกนะคะ อันนี้รุ่นแรกออกก่อนเพื่อนเลยค่ะ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์หลายชนิดเลยนะคะ นี่ก็กำลังจะออกดอกนะคะ เต็มไปหมดเลย ยังไงคะ ดูการ รดน้ำกล้วยไม้แม่ใหญ่แอ๊กแล้ว <laughs> ใครที่จะ เอาอย่างอื่นมาตักมารดก็ได้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กใช้สายยางเลย ฉีดขึ้นรดบนต้นไม้เลยนะคะ ช่วงนี้กล้วยไม้ออกดอกก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนานๆ ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนนะคะ ถ้ามอง <laughs> อาจจะร่มรื่นไปมากหน่อยนะคะ บ้านนี้ จัดบ้านสวนให้น่าอยู่นะคะ แต่ละมุม จะมองเห็นตรงนั้นเป็นเตียงนะคะ ใต้ต้นไม้ มีเสื่อไว้รอแล้วนะคะ ถ้าดูดีๆ ใคร ใครอยากนอนก็มีเปลให้นะคะ โน่นเปลแขวนไว้นะคะ กางออกนอนได้สบายเลยนะคะ มุมนี้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็พามาชมการรดน้ำกล้วยไม้นะคะ วิธีง่ายๆแค่นั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลาไปแล้วล่ะค่ะ ท่านไหนที่ชมแล้วก็ถูกใจนะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ดูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จากลาละค่ะสวัสดีค่ะ